สวัสดีครับวันนี้ เจ้า Honda ซี บี อาร์ ห้าร้อย เอ็กซ์ ครับ วันนี้เข้ามาเปลี่ยนโซ่สเตอร์ครับ สิ่งที่ร้าน TBTMOTO แนะนำนะครับ ก็จะมีโซ่สเตอร์ เพิ่มนะครับ วันนี้ครับผมแนะนำเป็นโซ่ RK ห้าสองศูนย์ นะครับ รหัส เค อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งรหัส เค อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันเหมาะกับรถ touring อยู่แล้วนะครับ แล้วก็พร้อมกับสเตอร์ เจ ที หรือที่เขาเรียกว่าสเตอร์จอมไทยนะครับ จริงๆอ่ะขายนะครับ worldwide ทั่วโลกนะครับสำหรับตัวสเตอร์ตัวนี้นะครับ ผลิตในประเทศไทยก็จริงนะครับ แต่มีขายต่างประเทศด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ หลังจากติดตั้งแล้ว โอเคครับ หลังจากติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับแฮม นี่นะครับก็เป็นสเตอร์หน้านะครับแบบซับเสียงนะครับ แล้วก็เป็นโซ่นะครับเขาเรียกว่าเอ่อ K เค อาร์ เอ็กซ์ RK นะครับ ห้าสองศูนย์ สีเหล็กนะครับ พร้อมกับสเตอร์หลังนะครับ เจ ที นะครับอ่าข้างหน้านะครับ สี่สิบห้า ฟัน ข้างหลังนะครับ สี่สิบเอ็ด ฟันนะครับ เป็นไซส์ standard นะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะกับรถ touring นะครับสำหรับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาที่ร้าน TBTMOTO ดอนเมืองโสภานะครับ มีของครบจบที่นี่ครับผม